สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับ Crypto Technical นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นแผนการเทรดประจำวันที่ 25 เมษายน 2565 พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตัว Alpha เนี่ยนะฮะก็ตามกันต่อนะครับนะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือว่า Alpha เนี่ยนะครับนี้คือกราฟตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงณปัจจุบันเนี่ยนะครับทรงของ Alpha เนี่ยนะครับ ก็ถ้ามองเป็นตามทฤษฎี Elliott Wave เนี่ยนะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับนะฮะถือเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับที่นะฮะ น่าเข้าลงทุนนะครับ ตอนนี้คือพูดตามตรงว่าก็น่าซื้อนะครับน่าซื้อ นะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าไอ้เจ้า Alpha เนี่ยนะครับนะฮะ มัน นะครับสวิงตัวเนี่ยนะครับ ลงมานะครับนะฮะลงมาเข้าสู่โซนสีส้มนะครับ เข้าสู่โซนสีส้ม ซึ่งก็เป็นช่วงราคาที่น่าถัวเฉลี่ย ในการซื้อนะครับสำหรับคนที่ต้องการถือยาว ก็ถ้าเป็นไทยบาทนะครับเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเอาเป็น สูงสุดของโซนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณที่ เท่าไหร่ฮะ เอาชัวร์ดีกว่านะครับ โอเคนะครับ 0.3825 นะครับผมนะฮะ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ 0.2661 นะครับผมก็ถ้าเป็นตีเป็นราคาเป็นบาท 5 นะครับ 3 ก็จะอยู่ประมาณที่ 12 บาท 62 นะครับ อันนี้คือช่วงที่สูงสุดนะครับ ส่วนช่วงต่ำสุดนะครับ นะฮะ ก็ประมาณ8บาท7 8บาท78 สตางค์ประมาณนั้นนะครับ8บาท70นะครับก็เป็นช่วงราคาที่น่าเข้าซื้อเลยทีเดียวนะครับผม นะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้อง รอให้เกิดสัญญาณการกลับตัวนะครับ ให้มันชัดเจนเสียก่อนครับหรือถ้าไม่งั้นเนี่ยนะฮะก็อาจจะเข้าซื้อก่อนได้แล้วก็ทำไมครับ ถ้าเกิดมันลงไปอีกก็ค่อยถัว ครับผมนะฮะในส่วนนี้นะครับ ก็คนที่เล่นยาวเนี่ยนะฮะก็ Alpha เนี่ยครับเป็นอะไรที่ก็น่าจับตามองนะครับ ในส่วนของคนที่จะเล่นสั้นนะครับเล่นสั้นแบบ spot เนี่ยนะฮะก็แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะคือ โมเมนตัมภาพรวมเนี่ยครับ ของตัว นะฮะตัว Alpha เนี่ยนะครับมันเป็นขาลงนะครับคือดูทรงกราฟก็รู้ว่าเป็นขาลงนะครับหรือว่า ในส่วนของ indicator นะครับไม่ว่าจะเป็น RSI นะครับไม่ว่าจะเป็นSMA ที่มันตัดลงกับ RSI เนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่ง ในส่วนของตัว Awesome Oscillator ตรงนี้นะครับก็จะเห็นเลยได้ว่าทิศทางเนี่ยมันชี้ไปทางทิศทางลงนะครับนะฮะสีสถานะอะไรบ่งบอกชัดเจนนะครับ ส่วน 4 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมงยังคงลงนะครับแต่ว่าตัว RSI เนี่ยนะครับ มันก็ทำไมฮะเข้าไปอยู่ในโซนของ oversold zone แล้วนะครับผม ก็ไม่แน่นะครับว่าคืออาจจะ oversold แล้วมีการดีดกลับนะฮะหรือถ้าไม่เช่นนั้นนะครับ ก็ยังจะคงสวิงต่อนะครับยังคงสวิงอยู่ในโซน oversold ต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับผมแต่แน่นอนฮะตัวที่มากำกับเนี่ยก็คือตัว SMA เนี่ยนะครับก็ยังมีทิศทางที่เป็นขาลงอยู่นะครับนะฮะก็ยังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวในช่วง 4 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงครับเหมือนกันนะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยโซมานานแล้วครับโซแล้วโซอีกนะครับนะฮะก็เป็นสิ่งที่สะท้อนได้ว่านะครับ มันก็ยังถ้ามันโซแล้วโซอีกวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันก็สามารถที่จะลงไปได้อีกนะครับโอเคนะครับ 15 นาทีเนี่ยเริ่มเห็นการกลับตัวละนะครับ เริ่มเห็นการกลับตัวเป็น rebound เป็นขาขึ้นแบบสั้นๆนะครับ แต่ว่าขาขึ้นตอนนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับผมนะโอเคนะฮะทีนี้ถ้าท่านจะเล่นในฝั่งของ spot เนี่ยท่านต้องเฝ้าหน้ากราฟนะครับ ก็จะเสียเวลาตรงนี้นิดนึงนะครับผมก็จนกว่าที่มันจะเกิดสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆอย่างของกาล่าอย่างของ Anchor นะครับว่าจะดูสัญญาณการกลับตัวยังไงนะฮะหรืออย่างของ IOST เนี่ยจะดูสัญญาณการกลับตัวยังไงครับประมาณนี้นะครับก็ลองย้อนไปดูในคลิปเหล่านั้นได้นะครับนะฮะทีนี้ถ้าวันนี้นะครับ คนที่เล่นฝั่ง spot ขา buy เนี่ยนะครับ ต้องมาจับจังหวะ ต้องมาดูสัญญาณการกลับตัวอย่างนี้เอาเองนะครับ ต้องดูเอาเองครับวันนี้จะไม่ได้มีเป้าอะไรที่มันเป็นแนวโน้มของการสวิงตัวขาขึ้นอย่างชัดเจนนะฮะแต่ถ้าปาฏิหาริย์มีจริงนะครับ ถ้ามันสามารถที่จะนะครับ ปรับตัวขึ้น rebound ขึ้นไปได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับนะฮะก็จะอยู่ที่ 12 บาทโทษทีอ๋อ12 บาทจุด21นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 12 บาท48นะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับ น่าจะเป็นไปได้ยาก แต่ก็ไม่แน่นะฮะอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าสมมติว่าดูใน time frame แต่ละ time frame เนี่ยมันเกิดสัญญาณการกลับตัวนะครับ ต่อเนื่องเนี่ยนะครับมันก็อาจจะพอมีความหวังที่เป็นไปได้นะครับ แต่หลักๆ อันใหญ่ๆเนี่ย1ชั่วโมง4ชั่วโมง แล้วก็ time frame day เนี่ยก็ยังคงลงครับ ยังคงลงนะครับ ทีนี้ น้ำหนักเนี่ยผมให้เน้นไปทางฝั่ง sell มากกว่า นะครับฝั่งคนที่จะเล่นขา sell เนี่ยนะครับ ก็แน่นอนนะครับหนึ่งอ่ะนะฮะจะต้องให้ราคาเนี่ยนะครับมันมีการสวิง นะครับกลับมาอยู่ในโซน Fibo ที่ผมได้ให้ไว้ นะครับแต่คงเป็นไปได้ยาก แต่ก็ไม่แน่นะหรืออาจจะพักอยู่แถวๆนี้ก็ได้ครับเดี๋ยว mark ให้ดูนะครับเดี๋ยว mark ให้ดู แนวโน้มที่มันน่าจะ rebound พักตัวขึ้นมาได้เนี่ยครับอุ้ยโทษที ครับ แต่ถ้าเกิดมันเป็นอย่างลักษณะนี้จริงนะครับ นะฮะก็คนที่เล่นขา buy ก็เล่นได้นะฮะ ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มาปิดเอาในโซนก็ได้นะครับ แล้วก็มีช่วง ที่มัน sideway สั้นๆอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วก็ลงไป เนี่ยฮะ ประมาณนี้นะครับ แนวต้าน นะครับ แนวต้าน โทษที ใช้ตัวผิดนะครับ แนวต้านนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้เป็นแนวรับแนวต้าน สำคัญนะครับ ก็ ถ้านะครับ นะฮะ เนี่ยครับถ้าราคาเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะสวิงขึ้นนะครับ step แรกเนี่ยถ้าราคาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะสวิงขึ้นอันนี้ของขา buy ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าราคาสามารถที่จะสวิงขึ้น นะครับ ทะลุแนวต้านที่11นะครับ 11.54 ดอลลาร์ได้นะครับผม ก็ นะครับ นะฮะมันอาจจะต้องมีช่วงที่มันย่อ ถ้ามันย่อลงมาเนี่ย หรือย่อแตะครับ ถ้าย่อแตะเนี่ยก็อาจจะขึ้นต่อได้ แต่ถ้าเกิดย่อลงมาแล้วทำไมฮะมันต่ำกว่าเกินเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่นะครับ 50-50 ก็มีโอกาสแต่ก็ต้องติดตามดู นะครับ ก็จะเป็นช่วงจังหวะของคนที่เล่นขา buy นะครับเล่น spot ครับเล่น future ขา buy นะฮะแต่คนที่เล่นขา sell เนี่ยก็แน่นอนนะครับก็ต้องหนึ่งฮะ อย่างที่เราบอกว่าต้องรอให้ราคาเนี่ยนะครับมันกลับตัวเข้าไปในโซนก่อนนะครับอาจจะเป็นในโซน Fibo นะครับที่ 12.21 นะครับที่ถึง 12.48 นะครับ หรือ นะครับมีหรือนะครับ นะฮะ หรือนี่ครับอยู่ในช่วงของ โซนแนวต้านสีเหลืองนี้เมื่อกี้ผม mark ไว้ มันหายไป นะครับเมื่อกี้ผม mark แถวๆนี้มันหายไป อ่ะโอเคนะครับ นะครับ อาจจะวิ่งขึ้นมาถึงโซนแนวต้านสีเหลืองด้านบนนะครับ หรืออาจจะเป็น โซนแนวต้านสีส้ม นะครับ ราวๆแถวๆนี้นะครับแล้วก็มีการร่วงกลับ แต่แนวโน้มคิดว่าน่าจะเป็นคือ step ภาพนี้น่าจะเป็นไปได้มากกว่า น่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าครับเพราะว่าทำไมฮะก็ยัง เน้นน้ำหนัก ของโมเมนตัมขาลงนะครับ นะฮะ ก็ไม่น่าจะขึ้นไปได้มาก นะครับนี่ฮะประมาณนี้ทีนี้นะครับก็ ถ้าไม่เกิดภาพลักษณะนี้ จะไม่เข้า sell นะครับ หรือถ้าท่านจะเข้า sell ก็ได้นะครับท่านก็ต้องทำไมฮะ จะเข้า buy หรือจะเข้า sell ก็ได้แต่ท่านจะต้องมาดู นะครับดูสัญญาณการกลับตัวกันเอาเองนะครับว่ามันเกิดขึ้นหรือแล้วหรือยังครับ นะฮะประมาณนี้ลักษณะนี้ครับผม ถามว่าถ้าสมมุติว่าเข้า sell นะครับ นะฮะ ถ้าเข้า sell ตามแผนตามทิศทางที่ผมได้วางไว้เนี่ยนะครับแล้วเราจะไป ตั้ง stop loss ตรงไหนนะครับ stop loss เนี่ยนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นในโซน Fibo นะครับ นะ stop loss เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้เลยครับ12บาท83เนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ นะครับหรือว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเหนือโซน Fibo มันนิดนึงนะครับมาอยู่ราวๆแถวๆเนี่ยระหว่างสุดขอบ Fibo เนี่ยนะครับ นะฮะ ก็ stop loss เนี่ยให้อยู่ตรงนี้เลยครับ13บาท ครับประมาณนี้นะครับ แล้ว จุดที่จะไปปิดล่ะ นะครับจุดที่จะปิดกำไรเนี่ยนะเดี๋ยวผมดูก่อน ดูแนวโน้มคาดการณ์ที่เคยผ่านมานะครับ ดูสิ่งที่มันเคยผ่านมา น่าจะเป็นโซนแถวๆนี้ น่าจะเป็นโซนราคาแถวๆเราๆแถวๆนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ควรปิดได้แล้ว นะครับโซนสีเดี๋ยวผมจะตั้งเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ฮะมันใกล้พอดีเลย มันใกล้พอดีเลย มันใกล้พอดีเลยนะครับ นะฮะ 11 บาทนะครับราวๆแถวๆ 11.24 นะครับ 10.99 ถ้าสามารถทะลุลงไปได้นะครับ ก็ยังสามารถยืน position sell ต่อไปได้นะครับ นะฮะและท่านจะไปปิดตรงช่วงไหนเนี่ยแล้วแต่ท่านละ นะครับผมครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสรุปนะครับ คนที่จะถือยาว อ๋อทางฝั่ง usdt ยังไม่มีเนาะยังไม่ได้ให้ usdt ก็เช่นกันนะครับ นะ usdt เนี่ยก็ แผนก็เหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าทำไมฮะ เดี๋ยวผมหาโซนให้ นะครับ จุดราคาที่จะ เข้า sell นะครับ นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของโซน Fibo นะครับ ตั้งแต่ 0.3569 นะครับ 0.3648 นะครับผม นะฮะถ้า ราคาเนี่ยมันวิ่งเหนือโซน Fibo ตรงนี้ขึ้นมานะครับ อยู่ระหว่างเนี่ยนะฮะก็ stop loss เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ 0.37 นะครับ ไม่เกิน 0.38 นะครับ 0.38 ก็เป็นจุด stop loss ถ้าเกิดสมมติว่าราคาเนี่ยมันวิ่งเข้ามาแถวๆนี้นะครับผม ราวๆนี้แถวๆนี้นะครับผม นะฮะ ปิดนะครับ จะไปปิดตรงไหน เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ จะไปหาราคาปิดตรงช่วงไหน เดี๋ยว ย้อนดูไกลๆเลย ย้อนดูไกลๆโอเค โอเคได้แล้วนะครับ ได้แล้วอ๋อน่าสนใจเลยนะครับ น่าสนใจน่าสนใจเป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ แต่ถ้ามันมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามันมาไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ามันมาถึงก็ดีนะครับ เราสามารถที่จะทะลุผ่านไปได้ ครับราวๆแถวๆนี้ ราวๆแถวๆนี้นะครับ อาจจะ ใกล้ถึงหรือถึงก็ได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม นะครับ มันจะไปอยู่ที่ นะครับ 0.3120 นะครับ ถึง 0.2849 นะครับผม ครับ ราวๆนี้แถวๆนี้นะครับ เป็นโซนที่ จะปิด ครับถ้ามันล่วงมาถึงนะครับ นะฮะ ประมาณนี้ ก็หวังว่าแผนในการเทรดในวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนเนี่ยนะครับ ไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดแผนนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ